ครัวไทยในฝรั่งเศสสวัสดีค่ะวันนี้หวานจะพาไปดูงานแต่งของลูกค้านะคะสำหรับ ยี่สิบห้า คนค่ะเดี๋ยวหวานจะบอกราคาว่าราคานี้จะคุ้มไหมคะว่าเราจะทำได้ดีขนาดไหนนะคะส่วนคู่บ่าวสาวก็เป็นคนมีอายุแล้วค่ะก็น่าจะหกสิบกว่านะคะเขามีลูกชายอายุสามสิบแล้วค่ะเขา request มาว่าเขาอยากได้อาหารไทยครึ่งนึงด้วยนะคะเพราะว่าลูกชายเขาเป็นแชมป์มวยไทยลุมพินีนะคะตั้งหลายสมัยแล้วค่ะนี่อีกสองอาทิตย์นางก็จะไปต่อยที่ลุมพินีอีกแล้วนะคะนางชื่อว่าจิมมี่นะคะเดี๋ยวไปดูเมนูที่หวานทำต้อนรับลูกค้ากันเลยค่ะ เริ่มแรกก็จะเป็นคานาเป้นะคะอันนี้เป็นเชฟเซบาสเตียนเป็นคนทำค่ะเราก็จะรองรับลูกค้าด้วยคานาเป้นะคะนี่หวานทำคลิปไว้แล้วนะคะแต่ยังไม่เสร็จค่ะเพราะว่ามีเพื่อนๆขอมาอยากให้พาทำคานาเป้นะคะคานาเป้ก็จะเป็นของทานเล่นค็อกเทลชิ้นพอคำนี่แหละค่ะก็ top ด้วยหน้าต่างๆนะคะเป็นกุ้งเป็นเป็ดด้วยเป็นจัมบองหรือว่าเป็นแฮมด้วยนะคะ เราจะเน้นสวยงามด้วยนะคะเพราะว่าเป็นงานแต่งค่ะ ส่วนเชฟคนเก่งของเรานางก็สู้ตายค่ะวันนี้ ทานยาไปเยอะนอกจากจะดูแลงานแต่งแล้วเราก็ต้องดูแลลูกค้าอื่นด้วยนะคะวันนี้เราก็แทบจะแยกร่างกันเลยค่ะเพราะว่ารอบเย็นลูกค้าก็จองมาเยอะแล้วไหนจะเตรียมของไว้สำหรับต้อนรับลูกค้ารอบเย็นนะคะไหนจะเตรียมของสำหรับเที่ยงนี้ด้วยค่ะที่ถ่ายให้เห็นนี่เป็นเที่ยงวันเสาร์นะคะส่วนหวานกำลังทำซอสที่จะกินกับสเต็กเนื้ออยู่ค่ะอันนี้เป็นซอสเห็ดโมรีนะคะ ซอสครีมค่ะหวานทำคลิปไว้แล้วเหมือนกันแต่ยังไม่สำเร็จอีกแล้วค่ะ <laughs> ใจเย็นนะคะเดี๋ยวคอยดูค่ะ นี่เลยค่ะได้เวลาเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็มาถึงแล้วนะคะเขาจองไว้เที่ยงครึ่งเขาก็มาถึงเวลาพอดีนี่ค่ะหนุ่มจิมมี่นะคะแชมป์มวยไทยตั้งหลายสมัยของลุมพินีนะคะนางเป็นลูกชายของเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะนางยังเคยเอานวมที่นางต่อยชนะที่ลุมพินีค่ะที่ได้แชมป์มาเอามาให้หวานประมูลนะคะตอนนั้นหวานประมูลได้เงินประมาณ สามหมื่นแปดพัน ค่ะนวมคู่นั้นเพื่อที่จะเอาไปช่วยเหลือเด็กๆที่ภาคอีสานนะคะเริ่มแรกหวานก็ต้อนรับต้อนรับลูกค้าด้วยคานาเป้นะคะต่อมาก็จะมามีซูชิด้วยค่ะแล้วหวานก็มาเตรียมของทอดออกใหม่ๆร้อนๆนะคะก็จะมีปอเปี๊ยะมีซามูซ่าแล้วก็มีกุ้งชุบแป้งทอดด้วยนะคะ ทอดออกใหม่ๆร้อนๆเลยค่ะของทั้งหมดนี้เป็นของทานเล่นนะคะเสร็จแล้วก็จะมีอาหารจานหลักที่นั่งโต๊ะด้วยค่ะอันนี้ลูกค้าเขากำลังถ่ายรูปกันอยู่นะคะพอปล่อยให้ลูกค้าถ่ายรูปกันเสร็จเราก็เริ่มมาเสิร์ฟด้วยค็อกเทลของสเปนนะคะที่นี่เขาชื่อว่าซังริยาค่ะเป็นค็อกเทลที่ทำจากไวน์แดงนะคะแก้มกับคานาเป้ค่ะ นี่ค่ะแฟนหวานก็ตักเสิร์ฟลูกค้านะคะซังริยาในนี้ก็จะเป็นไวน์แดงนะคะเป็นค็อกเทลที่ทำจากไวน์แดงเป็นค็อกเทลขึ้นชื่อของสเปนค่ะในนั้นก็จะมีผลไม้มีน้ำผลไม้ด้วยนะคะแล้วก็จะมีเหล้ารัมด้วยค่ะในค็อกเทลนะคะ พอเขาดื่มค็อกเทลกันเสร็จนะคะก็ได้เวลาเจ้าเจ้าสาวจะโยนดอกไม้แล้วค่ะหวานก็เรียกแม่ย่ามาเลยเรียกน้องอายมาเลยเร็วๆเร็วๆมาแย่งดอกไม้กันนะคะเดี๋ยวดูว่าใครจะได้ดอกไม้นะคะ นี่ค่ะ คุณย่าเป็นคนได้ดอกไม้นะคะ คุณย่าแจ็คกี้ค่ะ แม่ย่าหวานเองค่ะ แกชื่อว่าแจ็คกี้นะคะ นางดีใจมากเลย ส่วนลูกสะใภ้ก็หัวเราะ หลังจากปล่อยให้ลูกค้าทานของเล่นทานค็อกเทลกันเสร็จนะคะ หวานก็ต้องรีบเข้าครัวค่ะ ไปเตรียมของร้อนด้วยนะคะ ไหนจะต้องเจียดเวลามาถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆได้ดูอีกนะคะ <laughs> วิดีโอนี้หวานเป็นคนถ่ายเองนะคะนี่ แล้วตกตอนเย็นเลิกงานมาเข้าบ้านมาหวานก็มาตัดต่อ แล้วก็มาทำคลิปให้เพื่อนๆได้เห็นค่ะ แล้วก็คอมเมนต์หวานก็เป็นคนตอบเองด้วยนะคะ มาดูปลากันเลยค่ะ ปลานี้ชื่อว่าปลาจูโบนะคะเป็นปลาที่แพงกว่าปลาบ้าค่ะ รสชาติเขาจะเป็นมันๆหน่อย หวานก็ไม่รู้ว่าที่เมืองไทยคือปลาอะไร น่าจะเหมือนปลาจาระเม็ดนะคะ วันนี้หวานซื้อมาเป็นแผ่นแล้วค่ะ คือเขาแล่มาให้เรียวเรียบร้อยนะคะ สดๆใหม่ๆ หวานก็เอามาทำกับซอสปลานึ่งมะนาวค่ะ เป็นปลานึ่งมะนาวนะคะ ก็จะเอาเข้าไปนึ่งประมาณหกนาทีค่ะ เสร็จแล้วก็จะมาเตรียมสเต็กเนื้อสันในนะคะ สเต็กอันนี้เป็นเนื้อสันในก็คือนุ่มละลายในปากเลยค่ะก็ให้ลูกค้าเลือกเอาว่าใครจะทานปลาหรือว่าจะทานเนื้อนะคะ ลูกค้าก็เลือกมาครึ่งต่อครึ่งค่ะ ส่วนเนื้อหวานทำเป็นซอสแบบฝรั่งเศสนะคะ ส่วนปลาหวานทำซอสแบบปลานึ่งมะนาวค่ะ ส่วนน้ำยำปลานึ่งมะนาวนี้หวานจะทำไว้แล้วนะคะ หวานจะบดมะเขือเทศใส่กระเทียม แล้วก็ใส่ผักชีนะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาลชูรส แล้วก็มะนาวเขียวค่ะ มันจะได้หอมๆนะคะอันนี้คือน้ำซอสน้ำยำที่หวานทำไว้แล้วอยู่แล้วเรียบร้อยค่ะ อ๋อลืมบอกว่าใส่กระเทียมดองไปด้วยนะคะ แล้วก็ใส่พริกไปนิดหน่อยค่ะ หวานจะใส่ไม่เยอะ หวานถึงได้ใส่มะเขือเทศไงคะ เพราะว่าสีมันจะได้สวย แล้วก็ใส่พริกหวานลงไปด้วยค่ะ ส่วนพริกสดพริกแดงแบบบ้านเราหวานใส่ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าที่นี่เขาทานเผ็ดกันได้ไม่มากค่ะ แต่ถ้าเกิดมีคนเอเชียมาหวานก็จะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดให้เขาต่างหากค่ะถ้วยหนึ่งค่ะเสร็จแล้วเราก็รีบมาจัดจานกันนะคะ เพราะต้องว่ารีบทำออกค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวปลามันจะเย็นก่อนนะคะ เพราะว่าที่นี่เขาจะทานกันร้อนๆเลยค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาปลานึ่งมะนาวของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ก็แต่งด้วยดอกไม้นิดหน่อย เพราะว่าเป็นงานแต่งเราก็อยากจะให้ออกมาสวยเลิศหรูค่ะ ต่อมาหวานก็มาเตรียมสเต็กเนื้อสันในนะคะ เสิร์ฟกับมันทอดค่ะ เป็นมันลูกเล็กๆที่เราต้มก่อนแล้วเราผ่าครึ่ง เวลาจะใช้เราก็เอาลงไปทอดนะคะเนื้อสันในนี้เราก็จะย่างสุกแบบปานกลางนะคะ ข้างในไม่ให้สุกมากค่ะ เสิร์ฟกับซอสเห็ดโมรีนะคะ เป็นครีมแล้วก็ใส่เห็ดค่ะ อันนี้ที่หวานทำเมื่อเช้านี้นะคะ ต่อมาเราก็จะมาเตรียมชีสค่ะ นี่เป็นชีสที่ประมาณ สี่ห้า อย่างนะคะ เราหั่นชิ้นเล็กชิ้นน้อยให้ลูกค้าได้ทานค่ะ ที่นี่เขาจะทานชีสหลังอาหารนะคะ เขาจะทานก่อนขนมหวานค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาสวยงามไหมคะ เสร็จลูกค้าทานเสร็จเรียบร้อยเราก็จะไปเก็บจานเสร็จแล้วเราก็จะเปลี่ยนจานให้เขาเป็นจานเล็กสำหรับให้เขาทานชีสกันนะคะ น้องอายเวลานางว่างเราก็ให้นางไปช่วยเสิร์ฟช่วยนางเจลมเก็บจานนะคะเพราะว่าเราอยากให้นางเป็นหลายๆอย่างค่ะเวลานางออกไปข้างนอกนางก็จะได้พูดภาษาฝรั่งเศสคือมันเป็นการบังคับไปในตัวนะคะอยู่ที่นี่นะคะถ้าเราทำอะไรได้เราก็อยากจะให้ทำเป็นหลายๆหน้าที่อย่างที่หวานบอกค่ะเผื่อคนนึงเจ็บป่วยไม่สบายอีกคนนึงก็จะแทนกันได้ค่ะเราก็จะทำกันระบบแบบครอบครัวค่ะต่อมาก็ไปเป็นขนมหวานนะคะอันนี้เป็นขนมหวานสองอย่างอันนึงเป็นสตรอเบอรี่อีกอันนึงเป็นช็อกโกแลตค่ะ แล้วก็เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็มาขอถ่ายรูปในครัวนะคะถ้าตัดขนมเค้กค่ะคนนี้เป็นช่างภาพเพื่อนเราเองนะคะนางเป็นช่างภาพของทีมฟุตบอลเมืองมองปุริเยด้วยค่ะวันนี้เมียของนางก็มาช่วยถ่ายภาพกันใหญ่นะคะสองคนผัวเมียช่วยกันทำงานค่ะน่ารักดีค่ะส่วนเมียของช่างภาพก็เป็นคนไทยด้วยนะคะก็เป็นเพื่อนของหวานเองแหละค่ะนี่แหละค่ะขนมหน้าตาก็ออกมาเป็นอย่างนี้นะคะต่อมาเราก็ต้องมาตัดแต่งใส่จานให้ลูกค้าค่ะเสร็จเรียบร้อยทั้งหมดนี้นะคะรวมทั้งเครื่องดื่มด้วยค่ะมีค็อกเทลแล้วก็มีไวน์ด้วยนะคะอยู่ที่ราคา สองพัน ยูโรค่ะต่อ ยี่สิบห้า คนเพื่อนๆว่าคุ้มไหมคะทหารออกมาก็ตกคนละแปดสิบยูโรค่ะเสร็จจากดูแลงานแต่งเราก็ดูแลลูกค้าโต๊ะข้างๆด้วยค่ะเสร็จแล้วเราก็ช่วยกันเก็บกวาดทำความสะอาดนะคะยันห้าโมงเย็นค่ะเพราะว่าเราก็ต้องรีบคันเคลียร์ร้านเพื่อที่จะรอต้อนรับลูกค้ารอบเย็นนี้นะคะเราก็ได้ไปพักกันพักผ่อนกันคนละสองชั่วโมงค่ะนี่ค่ะบรรยากาศในการทำงานของเราถ้าเพื่อนๆชอบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ